อ้าวสวัสดีครับหนูเล็กเฮ้ยสวัสดีครับคุณดอน
ไอ้ชายแดง เรื่องมาทำอะไรวะเนี่ย
ผมก็มาดูหนังกับหนูเล็กไงครับ
ฮะมาดูหนังกับคุณหนูเล็กอะ จริงเหรอครับคุณหนูเล็ก
หนูเล็กเป็นคนชวนชายแดนมาเองละค่ะ
เฮ้ยแต่เรื่อง แต่คุณสองคงไม่ใช่เป็นแฟนกันนี่ครับแล้วทำไมมาดูหนังอะไรกันล่ะครับไม่ใช่แฟนทำแทงไม่ได้นะครับ
ก็เป็นเพื่อนกันนะดูหนังด้วยกันหลายๆคนก็สนุกดีนะคะ
ถูกครับผม
สนุกมึงจะสนุกอะไรยังไงวะแต่ว่าคือตอนแรกที่เราบอกว่าจะมาดูหนังโรแมนติกกันสองคนไม่ใช่เหรอครับ
ใครบอกล่ะครับคุณดอน นี่หนูเล็กเราไปซื้อตั๋วมาแล้วนะ หนังเรื่องนี้เขาบอกน่าดูมากโปรแกรมใหม่ล่าสุด3 ใบ ตามล่าไอ้หน้าบาก
ตามไล่หน้าบาก
ถูกครับผม
ตามไล่หน้าบากอะ
เอาละค่ะไหนๆก็มาแล้วเข้าไปดูหนังดีกว่านะคะ
ดีครับดีครับไปครับเชิญครับเชิญครับ สามคนครับคนนี้ด้วยครับคนนี้ด้วย ขอบคุณครับ
โรแมนติกไม่ใช่เหรอคุณหนูเล็กครับเดี๋ยวรอก่อนครับ